กลับมาเจอ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณรัน โดยปกตินั้น คุณรันจะอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นานๆถึงจะมีโอกาสกลับมาประเทศไทยสักครั้ง แต่คุณรันก็ไม่ได้คาดคิดเลยว่า การกลับมายังประเทศไทยในครั้งนั้น จะต้องกลับมาเจอกับอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรันต้องจดจำอย่างไม่มีวันลืม ครั้งนั้นเมื่อคุณรันกลับมาถึงประเทศไทย ก็ได้ไปอยู่ที่บ้านของคุณแม่ที่จังหวัดชลบุรี และด้วยความที่ยังเป็นวัยรุ่นก็เลยอยู่ไม่ติดบ้าน อยากจะไปเที่ยวให้หายคิดถึงเมืองไทย รวมทั้งจะได้พาเพื่อนฝรั่งที่ตามมาเที่ยวเมืองไทยด้วยนั้นไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆด้วย คุณรันก็เลยขับรถออกเที่ยวตั้งแต่วันแรกที่มาถึง วันนั้นคุณรันเอารถของที่บ้านออกไปขับรถเล่นกับเพื่อนฝรั่งซึ่งเป็นผู้หญิงเช่นกัน ทั้งสองคนขับรถเล่นไปเรื่อยๆ โดยที่มารู้ตัวอีกทีก็ขึ้นไปทางเขาปักธงชัยแล้ว ตอนนั้นเวลาก็เริ่มจะเย็นประมาณ6 โมงกว่าๆแสงอาทิตย์ก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ คุณรันจึงตัดสินใจกลับรถเพื่อที่จะกลับบ้าน หลังจากกลับรถ คุณรันก็ขับย้อนกลับไปตามเส้นทางเดิม ในใจก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เวลาในขณะนั้นราวๆ1 ทุ่ม คุณรันก็เริ่มสังเกตมองดูข้างทาง ซึ่งตอนนี้จู่ๆจากถนนใหญ่ก็กลายมาเป็นถนนเลนเดียวเสียแล้ว ข้างทางมีแต่หญ้าขึ้นสูง กะด้วยสายตาได้ประมาณหัวเข่า คุณรันรู้สึกไม่คุ้นว่าเคยขับผ่านเมื่อตอนขามา ซึ่งตอนนี้ทั้งถนนมีเพียงไฟจากหน้ารถที่คุณรันขับอยู่เท่านั้น พอหันไปดูเพื่อนฝรั่งที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็พบว่าเพื่อนหลับไปแล้วเนื่องจากอาการเหนื่อย เท่ากับว่าเวลานี้คุณรันขับรถอยู่เพียงคนเดียว ก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเองกำลังหลงทาง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเผลอเลี้ยวผิดตรงไหน จึงหลุดจากเส้นทางหลักมาได้ เนื่องจากตอนนั้นก็มัวแต่คิดอะไรเพลินๆ ไม่ทันได้สังเกตทาง คุณรันจึงตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วกดโทรไปถามทางกับเพื่อน เพื่อนที่คุณรันโทรไปหานั้นทำงานอยู่มูลนิธิกู้ภัยแห่งหนึ่ง และชำนาญเส้นทางมากกว่า เวลานั้นคุณรันก็ขับรถช้าลงเรื่อยๆ เนื่องจากต้องคุยโทรศัพท์ไปด้วย เมื่อขับไปได้อีกไม่นาน คุณรันก็เริ่มเห็นกำแพงดินที่ข้างทางทางซ้ายมือ สูงประมาณ2 เมตรเห็นจะได้ ในใจคุณรันก็หวังว่าอาจจะได้เจอบ้านคนบ้างแล้ว เช่นเดียวกับเพื่อนที่อยู่ปลายสายก็ทราบพอดีว่า ณ เวลานี้คุณรันอยู่ตรงจุดไหน จากตำแหน่งที่คุณรันส่งไปให้ทางไลน์ เพื่อนที่อยู่ปลายสายหลังจากทราบสถานที่ที่อยู่ของคุณรันณเวลานี้ก็ไม่ได้พูดอะไรมาก ย้ำเพียงแต่ว่า ให้คุณรันหันหัวรถกลับออกมาโดยเร็วที่สุด และพยายามวิ่งรถไปหาจุดที่มีไฟโดยด่วน คุณรันก็ยังไม่ได้คิดเอะใจอะไร คิดแค่ว่าสงสัยจะขับรถเข้ามาลึกเกินไปแค่นั้น คุณรันขับรถต่อมาอีกสักพักก็เจอเป็นช่องกว้างประมาณ5 เมตรทางซ้ายมือ ตอนนั้นคุณรันไม่รู้ว่านั่นคือช่องของกำแพง แต่ตัดสินใจแล้วว่าจะกลับรถตรงนั้นก็เลยปักหน้ารถเข้าไปเพื่อที่จะทำการกลับรถ เมื่อคุณรันปักหน้ารถเข้าไปในช่องว่างนั้นโดยที่เพื่อนฝรั่งที่นั่งอยู่ข้างๆก็ยังคงหลับอยู่ สิ่งที่คุณรันเห็นอยู่เบื้องหน้าโดยลำพังก็คือ หลังกำแพงดินสีแดงมันเป็นที่ที่กว้างมากๆมีต้นไม้ปลูกอย่างเป็นระเบียบ โดยตอนนั้นไม่มีแสงไฟอื่นนอกจากไฟหน้ารถของคุณรัน ระหว่างที่คุณรันกำลังตั้งใจมองด้วยความสงสัยอยู่นั้นคุณรันก็ต้องตกใจสุดขีด เนื่องจากจู่ๆก็มีแมวดำตัวหนึ่ง กระโดดลงมาอยู่ที่กระโปรงหน้ารถ แมวดำตัวนั้นกระโดดลงมาจากฝั่งหนึ่งของกำแพงมาพักที่กระโปรงหน้ารถ แล้วก็กระโดดข้ามไปอีกกำแพงหนึ่ง ในตอนนั้นคุณรันตกใจมากเพราะอยู่ในจังหวะที่กำลังหักพวงมาลัยพอดีไม่ทันได้ตั้งตัว แต่แล้วสายตาของคุณรันก็เหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง กำลังยืนพิงต้นไม้ซึ่งอยู่หลังกำแพงไปไม่ไกลมาก ด้วยความที่ไม่ทันได้คิดให้ถ้วนที คุณรันจึงลงจากรถเพื่อจะไปถามชายคนนั้นว่าที่นี่คือที่ไหน คุณรันเดินตามแสงไฟหน้ารถไปจนใกล้ตัวของชายผู้นั้นระยะไม่ห่างเท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่เห็นก็ทำให้คุณรันถึงกับช็อก เพราะผู้ชายที่กำลังยืนพิงต้นไม้อยู่นั้น เขาหันตัวมาหาคุณรัน โดยที่มีแต่ตัวหัวไม่มี คุณรันตกใจมากแต่พอเริ่มตั้งสติได้ก็รีบวิ่งขึ้นรถแล้วเร่งเครื่องกลับรถออกไปทันทีชนิดที่ว่าเพื่อนที่กำลังนอนหลับอยู่ถึงกับสะดุ้งตื่น คุณรันตั้งหน้าตั้งตาขับรถออกมาอย่างเดียวโดยไม่ตอบคำถามของเพื่อนใดๆทั้งสิ้น คิดอย่างเดียวว่าต้องหาแสงสว่างจากไฟถนนให้เร็วที่สุด ซึ่งตอนนั้นคุณรันไม่รู้เลยว่ากำแพงดินสีแดงที่เห็นตั้งแต่ต้นนั้นเป็นกำแพงของวัดแห่งหนึ่ง คุณรันประคองรถมาจนถึงจุดพักรถที่หนึ่งก็เริ่มรู้สึกไม่ไหว จึงจอดรถตั้งใจว่าจะลงไปหาซื้อน้ำกิน แต่ว่าสภาพร่างกายของคุณรันตอนนั้นเริ่มมีอาการไม่ปกติจนเซไปหน้ารถ คุณรันจึงเอามือยันไฟหน้ารถเอาไว้ แล้วก็อาเจียนออกมาเลอะไปหมด แต่สิ่งที่ออกมานั้นไม่ใช่อ้วกของคนปกติ แต่กลับเป็นเลือดที่มีทั้งส่วนที่เป็นน้ำเลือดแล้วก็ลิ่มเลือด เพื่อนฝรั่งที่มาด้วยกันกับคุณรันนั้นถึงกับช็อกและรีบขับรถพาคุณรันกลับบ้านทันทีแม้ว่าตัวเองนั้นจะไม่เคยขับรถที่เมืองไทยมาก่อนเลยก็ตาม ทั้งสองกลับไปถึงบ้านประมาณ5 ทุ่มกว่า เพื่อนของคุณรันก็เข้าบ้านไปหาแม่ของคุณรันก่อน แล้วเล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณแม่ฟัง แต่เนื่องจากว่าคุณแม่ของคุณรันนั้นเป็นคนต่างชาติและไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติโดยเฉพาะเรื่องผี จนกระทั่งคุณรันตั้งสติได้ก็เลยไปอาบน้ำแล้วเข้านอนไปด้วยความอ่อนเพลีย เช้าวันต่อมา คุณรันได้แต่นอนอยู่บนห้องเพราะอาการไม่ดีขึ้น คุณแม่ของคุณรันจะพาคุณรันไปหาหมอแต่คุณรันกลับบอกว่าหมอคงช่วยไม่ได้ แล้วคุณแม่ของคุณรันก็หายออกจากบ้านไปเป็นเวลาเกือบครึ่งวัน ระหว่างที่คุณแม่ของคุณรันไม่อยู่คุณรันก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเดินวนไปวนมาอยู่หน้าห้อง ซึ่งตอนแรกคุณรันคิดว่าเป็นเพื่อนหรือไม่ก็แม่บ้านแต่ก็ไม่เข้ามาสักทีเลยทำให้คุณรันกลัวหนักกว่าเดิม จนเวลาผ่านไปถึงช่วงบ่ายๆคุณแม่ของคุณรันก็กลับมาแล้วขึ้นมาบนห้องของคุณรันพร้อมกับทุกคนในครอบครัว แล้วก็มีคุณย่าแก่ๆคนหนึ่งซึ่งคุณรันไม่รู้จักตามขึ้นมาด้วย เมื่อมาถึงห้องของคุณรัน คุณย่าคนนั้นไม่รอช้ารีบจัดการภารกิจทันที โดยให้คนไปหยิบแก้วน้ำใส่ข้าวสารมาให้เต็ม แล้วแกก็หยิบธูปเทียนและดอกไม้ขึ้นมา ด้วยความที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุณรันก็ได้แต่นอนมองอยู่เฉยๆ แล้วคุณย่าคนนั้นก็พูดกับคุณรันไม่กี่ประโยคประมาณถามว่าตายมากี่ครั้งแล้ว คุณรันก็ได้แต่งง คุณแม่กับคุณปู่ของคุณรันก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณย่าคนนั้นฟังว่าคุณรันไปเจออะไรมาเมื่อคืน พอฟังเรื่องจบ คุณย่าคนนั้นก็เอาข้าวสารมาลูบคลำตามตัวของคุณรันแล้วก็โปรยข้าวสารออกไปทางระเบียง จากนั้นจากที่คุณรันไม่มีแรงแม้แต่จะลุกขึ้นนั่ง จู่ๆคุณรันก็สามารถลุกขึ้นเดินได้รวมทั้งเกิดอาการหิวขึ้นมาอย่างรุนแรง ระหว่างที่คุณรันทานข้าวอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน คนงานที่ล้างรถของคุณรันก็เดินมาบอกว่า รถที่ล้างนั้นมีแต่รอยเท้าของคนเต็มฝากระโปรงหน้ารถไปหมด นั่นทำให้คุณรันแปลกใจมากเพราะจริงๆแล้วถ้าจะมีรอยเท้าอยู่ที่ฝากระโปรงหน้ามันก็ควรจะเป็นรอยเท้าของแมวมากกว่า คุณปู่ของคุณรันจึงบอกกับคุณรันว่าคุณย่าคนนั้นเป็นคนที่มีวิชาอยู่พอตัว ตอนที่แกเดินมาถึงที่บ้าน จู่ๆแกก็หยุดยืนพูดกับรถที่คุณรันขับเมื่อคืนว่า เด็กมันถึงบ้านแล้วแกทำอะไรเขาไม่ได้หรอก หลังจากนั้นคุณรันจึงได้โทรไปถามเพื่อนที่ทำงานมูลนิธิกู้ภัย ที่ตอนระหว่างหลงทางนั้นก็คุยโทรศัพท์กันตลอด เพื่อนจึงบอกว่า พอเขารู้จุดว่าคุณรันหลงอยู่ที่ไหน แล้วบอกให้คุณรันรีบเลี้ยวรถกลับอย่างเร็วที่สุดก็เพราะว่าที่นั่นนั้นเฮี้ยนมาก แล้วก็มักจะมีคนหลงเข้าไปอยู่บ่อยๆไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน และก็แน่นอนว่ามีคนเจอดีกันอยู่เป็นประจำ และนั่นก็คือเรื่องราวที่คุณรันได้ประสบพบเจอมาจนต้องมาคิดแซวตัวเองว่า กลับบ้านมาครั้งนี้เพื่อเจอผีแท้ๆเลยเชียว หากรับฟังและพึงใจฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ